จ๊ะจ๋า เราก็แค่ ม่านฟ้าแทบจะสำลักลมหายใจของตัวเองละล้ำละลักตอบคำถามเพื่อนรักแค่ขอพอผ่านไปที อะไรไม่มีอะไรได้ไง ดูหน้าของฟ้าสิ แดงยังกับลูกตำลึงสุกขนาดนั้น บอกมาเลยเล่ามาเลย ที่เราถามฟ้าจะตอบได้หรือยัง ว่าฟ้าได้เสียกับพี่ยาเขาหรือยัง ตอบมาห้ามโยกโย เจ้าจ๋าน่ะ ได้เสียหรือไม่ได้ มันจะเกี่ยวอะไรกับที่พี่ม่อนหรือพี่ยาคิดกันอยู่ตอนนี้น่ะ ก็ไม่รู้ล่ะ เท่าที่เราเข้าใจถ้าเกิดพี่ม่อนรับรู้ได้ว่าฟ้ากับพี่ยา มีอะไรเลยเถิด จนถึงขั้นมีอะไรกันแล้ว พี่ม่อนคงจะเสียใจนั่นแหละ ที่พี่เขาพาเพื่อนมาเยี่ยมบ้านได้ไม่กี่วัน เพื่อนรักเล่นดอดไปมีอะไรต่อมีอะไรกับคนในครอบครัว ไม่ใครก็ใครล่ะ ต้องเสียใจเป็นธรรมดา เราว่าฟ้าควรจะให้เวลาพี่ม่อนเขาปรับตัวบ้าง ไหนจะเพื่อนรัก ที่อยากเป็นมากกว่านั้น แต่ก็ไม่มีสิทธิ์เสียแล้ว ไหนจะน้องรักที่ทั้งรักทั้งห่วงถ้าเราเป็นพี่ม่อนนะ แสดงออกมา แค่อื่นๆยังน้อยไป เป็นเรานะ จะไล่ตะเพิดเพื่อนรักกลับบ้านไปก่อนแล้ว มีที่ไหน มาเอาน้องของเราทำเมีย จ้าจ๋าน่ะ ฟ้ายังไม่ได้บอกเลย ว่าเรากับพี่ยามีอะไรกันแล้ว จ้าจ๋าพูดอย่างนั้นได้ไง ตีโพยตีพายใส่เพื่อนรักอย่างลืมตัว ยายฟ้า ฉันว่าแล้ว ดูจากแววตาที่เธอกับพี่ยามองกันนะ ดูแล้วฉันคิดไม่ผิดเลยแหละ ว่าแกน่ะ รวบหัวรวบหาง พี่ยาเขาให้แล้ว ร้ายนักนะแกเนี่ย เน่ยายหมอสาวเห็นนิ่มๆแต่ไฟไฟน่าดูฉันล่ะคิดไม่ผิดเลย ที่เชื่อในเซนส์ของตัวเองน่ะ จารุณีเค้นเสียงเข้ม ตำหนิเพื่อนรักออกไปยังไม่คิดจะถนอมน้ำใจเลยแม้แต่น้อย แต่จารุณีเธอก็เข้าใจดีว่าการที่คนเรา มีความฝันที่จะรอวันเป็นจริงนั้น มันเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลา และเพื่อนสาวของเธอก็เฉกเช่นเดียวกัน ความเงียบความเหงาความเปล่าเปลี่ยว ที่ต้องอยู่คนเดียวมานานเป็นแรมปี ทำให้ไม่แปลก ที่เมื่อเพื่อนรักของเธอเจอคนที่ใช่แล้ว จะรีบไขว่คว้า ดุจคำแนะนำของเธอเมื่อครั้งวันก่อนนั้น เพราะ ทุกการตัดสินใจมีผลต่ออนาคตเสมอ ขึ้นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกทำอะไร เลือกที่จะมีชีวิตแบบไหน ซึ่งการประสบความสำเร็จมันก็ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับคนเราเพียงคนเดียว ยอมรับว่ามันต้องมีหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมาย รวมถึงระยะเวลาที่ใช้ และคนเราไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร ขอแค่เราอย่าท้อ เพราะถ้าคนเราท้อครั้งหนึ่ง ก็เท่ากับมันบั่นทอนกำลังใจที่จะเดินตามฝันไปอีกครั้งหนึ่ง เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าครั้งไหนเราจะหมดกำลังใจจนไม่อยากทำสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้ว และจารุณีก็ดีใจมากๆที่เพื่อนรัก เลือกที่จะทำตามหัวใจ โดยเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เก็บเกี่ยวความสุขที่ผ่านเข้ามาในชีวิต อย่างน้อยเพื่อนรักก็ยังได้ใช้ช่วงเวลาดีๆกับใครอีกคน ถึงแม้นอนาคตจะเป็นอย่างไร ผลจะตามมาดีหรือร้าย สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหยุดเดิน นั่นก็คือ เวลานั่นเอง เฮ้ย จ้าจ๋า ช่วยฟ้าคิดหน่อยสิ จะทำยังไงดี พี่ม่อนกับพี่ยาจะได้พูดคุยกันดีๆ เหมือนครั้ง ก่อนมาที่บ้านน่ะ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากันจนเป็นปม ด้วยคิดอยากหาทางออกกับปัญหาที่ก่อเกิด เราว่านะฟ้า ฟ้า ควรจะปล่อยให้เวลาทำงานนะ น้ำเชี่ยวอย่าเพิ่งเอาเรือเข้าไปขวาง ช่วงนี้แกก็อยู่ห่างพี่ยาเอาไว้บ้าง คือแบบว่า รักษาระยะห่างน่ะ อยากกอดอยากจูบก็ให้แน่ใจก่อนว่าพี่ม่อนไม่อยู่แถวๆนั้น ต้องกด กลั้นใจเอาไว้ให้ได้ จะเป็นผลดีมากๆถ้าฟ้าทำได้อย่างนั้น จ๊ะจ๋า พูดน่ะมันง่ายอยู่หรอกแต่เอาเข้าจริงๆแล้วพี่ยาเขาไม่ค่อยจะแคร์สายตาใครสักเท่าไหร่ คิดอยากจะกอดก็กอดคิดอยากจะหอมก็หอมก่อนที่พี่ม่อนจะกลับมา คิดว่าเด็กในร้านของเราคงเป็นตากุ้งยิงกันหมดแล้วล่ะ เฮ้ย ก็คนมันหัวใจเต็มตื้นไปด้วยความรักนี่ พี่ยาคงจะหาทางระบายออกนั่นแหละ เราเข้าใจ ยิ่งฟ้าทั้งสวยทั้งหวานอย่างนี้ด้วยแล้ว พี่ยาได้ชิมคงอยากจะชิมบ่อยๆ อยู่แล้วล่ะแก เราเข้าใจ ไม่งั้นคงไม่ขอพี่ม่อนอยู่ต่ออีก1 อาทิตย์หรอก แสดงความคิดเห็นออกไปอย่างเข้าใจเพื่อนรัก ก็นั่นแหละจ๊ะจ๋า พี่ยา ก็ให้เหตุผลแล้ว ว่าอยู่ที่ไหนพี่ยาก็สามารถทำงานได้ ถ้ามีประชุมก็แค่ใช้ระบบซูมหรือคุยผ่านเว็บแคม ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่พี่ม่อน แย้งว่าหนังสือที่พี่ยาต้องกลับไปเซ็น มีอยู่เป็นกองพะเนอ พี่ยาควรกลับไปเคลียร์ให้เสร็จก่อน รู้ไหมพี่ยาแก้ปัญหายังไง หืมยังไงหรอ คิ้วงามขมวดมุ่นมองหน้าเพื่อนรักตาเขม็ง ก็พี่ยาให้เลขานั่งเครื่องนำเอกสารที่สำคัญมาให้พี่ยาเซ็นที่นี่นะสิ พี่ม่อนหงุดหงิดมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้น พี่ยานะบทจะดื้อ ใครพูดยังไงก็ไม่ยอมฟังเลยละแก ฟ้าละอ่อนใจ ไหนจะตอนกลางคืนนั่นอีก ไม่รู้ว่าพี่ยาไปทำอีท่าไหน เราก็ล็อกประตูลงกลอนสนิทแล้วนะจ้าจ๋า แต่พี่ยาก็เปิดเข้ามาได้เฉยเลย นี่ก็2 คืนติดๆกันแล้วพี่ยาทำอย่างนี้ก่อนที่พี่ม่อนจะกลับมาอีกเห็นบอกว่า มีมนต์สะเดาะกรประตูของขุนแผนแต่เราก็ไม่เชื่อหรอก ถามยังไงก็ไม่ยอมตอบทำให้เรา เกิดความสงสัยอยู่จนถึงตอนนี้ อาจจะเป็นเมื่อวันก่อนนะฟ้าเพราะพี่ยา มาหาเราที่ร้าน บอกว่าแถวๆนี้มีร้านรับปั๊มกุญแจไหม พี่ยาบอกว่าอยากปั๊มกุญแจไว้ใช้ เพราะเกรงใจฟ้าให้ต้องมาเปิดประตูบ้านให้เมื่อพี่เขาไปทำธุระนะฟ้า เราก็เลยแนะนำพี่เข้าไป สงสัยขุนแผนของฟ้าเล่นแร่แปรธาตุเป็นแน่เลยงานนี้ พี่ยานะพี่ยาร้ายนักนะ โกหกฟ้าว่ามีมนต์สะเดาะบานประตูได้ ฟ้าล่ะสงสัยอยู่เลยทำไมถึงเข้าห้องฟ้าได้เกือบทุกคืน โอ๊ย ฉันล่ะอิจฉาคนมีความสุขจังเลย ถ้าเป็นเรานะฟ้า เราจะไม่ลงกงลงกรประตูเลยแหละ หรือจะเปิดแย้มประตูไว้เลย เพราะถ้ามีคนรักอย่างพี่ยานะ เราคิดว่าเราต้องสุขยิ่งกว่าสุขเป็นแน่เลยเพราะคิดว่าฟ้าคงจะไม่ต่างจากที่เราพูดหรอกใช่ไหม ดูสิ ที่คอน่ะเป็นจ้ำเขียวตั้งหลายจุด คงจะสยิวน่าดูเลยละสิที่ถูกพี่ยากัดเข้าตำแหน่งนั้นให้ โอ้ยฟินเราฟินจังเลยฟ้า หืม ตรงไหนจ๊ะจ๋า อย่ามาทำเป็นพูดเล่น ตรงไหนเหรอ ที่มีจ้ำเขียวน่ะ เราส่องกระจกเมื่อเช้าไม่เห็นเลยนะ ม่านฟ้าแงนหงายใบหน้าขึ้นเปิดทางให้เพื่อนรักสำรวจตรวจตรา ลำคอของเธอได้อย่างสะดวกมากขึ้น ก็นี่ไงตรงนี้แล้วตรงนี้โน่นตรงนั้นอีก เราคิดว่าคงจะเพิ่งขึ้นนี่แหละ รอยที่เกิดเห็นพอรางๆ ถ้าไม่สังเกตก็คงดูไม่ออก มานี่เราจะทายาแก้ฟกช้ำให้เผื่อช่วยได้ยังไงก็ต้องระวังอย่าให้พี่ม่อนเห็นแล้วกันล่ะ อาจจะเข้าใจผิดเอาได้ว่า น้องสาวถูกเพื่อนรักรังแก ยังผลให้มองหน้ากันไม่ติดเข้าไปใหญ่ เราก็เข้าใจนะฟ้าว่าพี่ม่อนก็แค่อยากปกป้องฟ้าก็เท่านั้น ไม่อยากให้ฟ้ากลายเป็นของเล่นของใครน่ะ ถึงแม้นคนคนนั้นจะเป็นเพื่อนรักของพี่เขาก็ตาม เราเข้าใจจ้าจ๋า ขอบคุณมากๆนะ ที่ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยทายาให้ด้วย ขอกระจกบานเล็กๆหน่อยสิ จะส่องดูว่า รอยเขี้ยวของพี่ยาชัดเจนมากแค่ไหน เมื่อคืนก็ไม่เห็นรู้สึกเลย ว่าโดนพี่เขากัดเข้าให้ ฉันว่าดีไม่ดีพี่ม่อนอาจจะรู้ว่าแกกับพี่ยามีอะไรต่อมีอะไรกันแล้วตั้งแต่คืนแรกที่พี่เขามาถึงก็อาจจะเป็นได้นะแก ไม่งั้นคงไม่ขิดพี่ยาได้มากมายขนาดนั้นหรอก คงจะงอนเพื่อนนั่นแหละฉันว่าน่ะ เอาเสร็จแล้ว ทายาให้เสร็จแล้ว คิดว่าคงจะพอช่วยได้บ้าง เอานี่ ฉันยกให้ทั้งกระปุกเลย เอาไปไว้ทาในห้องน้ำ ขนาดคอยังมีจ้ำขึ้นขนาดนี้ คิดว่า ทั้งเนื้อทั้งตัวของฟ้า คงไม่ต่างกันหรอก ยิ่งสีผิวขาวๆอย่างฟ้า เราว่า จ้ำเขียวอย่างที่คอคงไม่ต่ำกว่า100 จุดหรอก แซวเพื่อนรักออกไปอย่างหวังให้คลายใจ และนั่นก็ได้ผลชนะแกร <laughs> เจ้าจ๋าน่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้ ไม่ล่ะ เราไม่บอกหรอก แต่ขอยากระปุกนี้ เลยแล้วกันนะจ๊ะจ๋า ฟ้าจะเอาไปให้คนที่ทำให้ฟ้าเกิดรอยช้ำทาให้ แล้วจะถือโอกาสทำโทษให้สาสมด้วย ที่บังอาจทำให้ฟ้าเกิดรอยจ้ำเขียวอย่างที่คอนี่น่ะ <laughs> เอาก็เอา เราว่าคงไม่ใช่แค่ทายาให้กันละสิ เราว่าจะ ทำอย่างอื่นมากกว่า แต่เราขอเตือนนะ จะยังไงก็อย่าให้ประเจิดประเจ้อ ให้เวลาพี่ม่อนได้ทำใจบ้าง พูดแล้วก็น่าสงสาร เป็นมดแดงเฝ้ามะม่วงมาตั้งนาน พอจะทำคะแนนได้บ้าง ถึงขนาดพามาที่บ้าน แต่น้องสาวตัวดีทำคะแนนเกินหน้าเกินตาไปซะอย่างนั้น เป็นใครก็ใครแหละ ต้องมีโวยเอาบ้าง ยังไงแกก็ควรรักษาน้ำใจพี่ม่อนเอาไว้มากๆ คิดว่าฟ้าคงเข้าใจนะ เราเข้าใจ รู้อย่างนี้แล้ว เราก็จะค่อยๆพูด และอธิบายให้พี่ม่อนเขาเข้าใจให้จงได้แหละ แต่ฟ้าคิดว่าพี่ยาเขาคงมีทางออกในปัญหานี้อย่างแน่นอน เพราะทั้งสองรู้จักกันมานาน เข้าใจและไว้ใจกันได้แทบทุกเรื่อง แต่คงต้องหวังพึ่งเวลานั่นแหละ เพื่อช่วยเยียวยา จ้าจ๋า ไหนๆเราก็ปิดร้านขายยาสมุนไพรของเราทั้งบ่ายแล้ว เราขอใช้บริการอบสมุนไพรของทางร้านได้ไหม มีตู้ที่ยังว่างอยู่ใช่ไหมวันนี้ ม่านฟ้ารู้ถึงคุณสมบัติของตู้อบสมุนไพรได้ดี หลักการอบสมุนไพร คือการต้มสมุนไพรกับน้ำจนเดือด ไอน้ำหรือน้ำมันหอมระเหย และสารระเหย ซึ่งมีในสมุนไพรจะออกมาสัมผัสกับผิวหนังทำให้มีผลเฉพาะที่ และเข้าไปกับลมหายใจ ซึ่งมีผลต่อระบบทางเดินหายใจ และส่งผลดีต่อร่างกาย ส่วนสรรพคุณที่ผู้อบสมุนไพรจะได้นั้นก็คือ การอบสมุนไพรช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิตในร่างกาย ช่วยให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้น ทำให้ร่างกายขับเหงื่อออกมามากกว่าปกติ และช่วยขยายรูขุมขน ทำให้ทางเดินหายใจชุ่มชื้น ละลายเสมหะ ลดการอักเสบ และบวม ที่เยื่อบุของทางเดินหายใจส่วนบน และยังช่วยลดการระคายเคืองในลำคอได้ดีนักแล ส่วนสมุนไพรที่เธอเลือกใช้ในตู้อบ ก็เป็นไปตามมาตรฐานก็คือ เหง้าไพล เหง้าขมิ้นชัน เหง้าขมิ้นอ้อย เหง้าข่า เหง้ากระทือ เหง้าว่านน้ำ ต้นตะไคร้หอม กระเพรา ใบหนาด และการบูร ซึ่งจะมีฤทธิ์ทำให้โล่งจมูก ขยายหลอดลม รวมถึงฆ่าเชื้อโรคบางชนิดได้ด้วย ส่วนใบมะขาม ใบส้มป่อย ใบมะกรูด ยังมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ ชำระสิ่งสกปรกออกจากผิวหนัง การบูรและพิมเสนที่ใส่ลงไป ช่วยบำรุงหัวใจและรักษาโรคผิวหนังได้ด้วย สำหรับสมุนไพรที่ว่ามา จารุณีเธอนำมาแปรรูปให้ใช้ได้ทั้งการอบและการนวด ซึ่งเป็นผลดีต่อผู้มารับบริการเป็นอย่างมาก และยิ่งสมัยนี้ยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่ เพราะมีตู้อบที่เป็นแบบสำเร็จรูปมาแล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้กระโจม อย่างเมื่อเก่าก่อน และสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในการดูแลผู้ป่วย หรือผู้มารับบริการจะได้รับความสะดวกและปลอดภัยมากขึ้น ตามวิทยาการที่ผันเปลี่ยนไปในช่วงของกาลเวลา ได้ ตู้อบว่างอยู่ตู้หนึ่งพอดีเลย ดีเลยแหละ อบเสร็จแล้วเราจะให้เด็กนวดผ่อนคลายให้ด้วย คิดว่าน่าจะดี เพราะฟ้าคงผ่านศึกมาหนักเอาการ ใช่ไหม ไม่กี่วันวันนี้น่ะ ดูเลือดฝาด สูบฉีด ดีออกอย่างนั้น อบสมุนไพรเพื่อปรับสมดุลของร่างกาย น่าจะเป็นการดี จะได้ไปต่อได้จนสุดทางนะแก เจ้าจ๋าน่ะ พูดอะไรก็ไม่รู้ มาเลย พาฟ้าไปเปลี่ยนชุดเลย ฟ้าจะไปล้างตัวก่อน ใบหน้างามสะบัดไปอีกทาง เป็นเชิงประท้วงเพื่อนรัก ก่อนที่จะออกเดินกระแทกส้นเท้าลงหนักๆ ไปทางห้องที่เตรียมตัวก่อนเข้าอบสมุนไพร จารุณีหัวเราะร่าออกมาอย่างสุดเสียง ด้วยตลกในกริยาของเพื่อนรัก ที่หวังส่งให้เธอรู้ว่าเจ้าหล่อนงอนเธอมากสักแค่ไหน จารุณียอมรับว่าไม่ค่อยเห็นโมเมนต์นี้ของเพื่อนรักสักเท่าไหร่ นานๆทีเธอจะแสดงออกมา อาจจะเพราะ หน้าที่การงานที่มากไปด้วยความรับผิดชอบ ทำให้ภาพพจน์หรือการแสดงตัวออกต่อสังคมต้องปรับและเปลี่ยนตัวเอง ให้น่าเชื่อถือ ตามภาระหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ พูดง่ายๆก็คือ การสร้างภาพนั่นเอง และจารุณีรู้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งในวิชาชีพ ที่เธอและเพื่อนรักได้เลือกเพื่อประกอบเลี้ยงชีพของตน